สวัสดีครับผมอยู่กับ Football Today เช่นเคยนะครับ และนี่คือช่วง Player News ครับ วันนี้นะครับผมกับจูด เบลล์ สุนทรัพย์นะครับผมเป็นนักเตะไทยชื่อดังนะครับผมที่ค้าแข้งให้กับเชลซีนะครับผมในชุดอะคาเดมี่นะครับผมซึ่งก็เป็นนักเตะชื่อดังเลยนะครับเกี่ยวกับเชลซีนะครับผมซึ่งนักกีฬาไทยลูกครึ่งนะเป็นลูกครึ่งอ่าอังกฤษนะครับผมนักกีฬาไทยลูกครึ่งก็มีหลายทีมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งสิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็นธนวัฒน์สิงห์จิตถาวรนะครับลูกครึ่งฝรั่งเศสนะครับแล้วก็จะมีคนหนึ่งนะครับที่เป็นไทยแท้นะครับที่ Football Today ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับไปติดตามกันได้นะครับผมเล่นในลีก เยอรมันนะครับไปติดตามกันเลยนะครับผม สำหรับทางจูด เบลล์สุนทรัพย์นะครับผมทางอังกฤษเนี่ยเขียนว่า S O O N ก็น่าจะเป็นศูนย์ซับนะครับหรือว่าถ้าผิดพลาดประการใดทีมงานก็ขึ้นชื่อไว้ให้แล้วนะครับชื่อที่ถูกต้องจริงๆนะครับสำหรับเนื้อหาของวันนี้ผมจะมาบอกปาฏิหาริย์เขาเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ของทางไทยเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าจูด เบลล์ สุนทรัพย์เนี่ยนะครับผมถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษอายุไม่เกินสิบเก้าปีนะครับแล้วก็ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ชุดใหญ่ก็แข่งกันนะครับ แล้วทำประตูได้ของแมตช์ที่เจอกับอิตาลีนะครับใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับใช่แหละครับชนะอิตาลีไป สองศูนย์ นะครับสำหรับอังกฤษนะครับแล้วก็จูด เบลล์ สุนทรัพย์ก็ยิงด้วยนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับจูด เบลล์ สุนทรัพย์นะครับประวัติอะไรต่างๆที่มันก็ขึ้นไว้ให้ตอนท้ายคลิปนะครับหลังจากผมพูดจบนะครับว่าอายุเท่าไหร่ครับทีมงานขึ้นไว้ให้แล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ